สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด ชูวิทย์ชำแหละประชาธิปัตย์ยับ ชี้เสาไฟฟ้าประชาธิปัตย์ล้มระเนระนาดไม่ใช่ฝีมือใคร สุเทพกปปส.นั่นเอง โดยเมื่อวันที่ 10 มีนาคม ปี 2564 นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ อดีตสส.พรรครักประเทศไทย ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว จากกรณีศึกเลือกตั้งซ่อมนครศรีธรรมราช ที่พรรคพลังประชารัฐ ในฐานะแกนนำรัฐบาล สามารถเอาชนะคู่แข่งพรรคประชาธิปัตย์เจ้าของพื้นที่เดิม และเป็นพรรคร่วมรัฐบาลไปได้ โดยได้ระบุข้อความว่า เหตุที่เสาไฟฟ้าล้มพรรคประชาธิปัตย์เคยเป็นเจ้าถิ่นภาคใต้มาก่อน ส่งเสาไฟฟ้าลงยังได้รับเลือกเป็นสส แต่นี้ต่อไปคงไม่ใช่แล้ว เหตุทุกอย่างล้วนเกิดจากสุเทพก้าวข้ามเส้น กระสันอำนาจ หวังเดินทางลัด ล้มเลือกตั้ง อ้างปฏิรูปจนระบบพัง ปล่อยเสือเข้าป่า ให้ทหารแหกค่าย มายึดอำนาจจนติดใจ ตั้งเป็นพรรคพลังประชารัฐ จนถึงวันนี้ เสือย้อนกลับมากัดพรรคประชาธิปัตย์จนไม่มีโอกาสได้เป็นเจ้าถิ่นภาคใต้อีก แถมกรุงเทพยังสูญพันธุ์เหมือนเดิม ลามไปถึงผู้ว่ากทม.ที่เคยได้เป็นติดต่อกันมาหลายสมัย หลังจากนี้อย่าได้หวังว่าอะไรจะเหมือนเดิม เรื่องของเรื่องมาจากกปปส.โดยแท้ที่ทำให้เสาไฟฟ้าล้มระเนระนาดอย่างทุกวันนี้ เลือกตั้งครั้งหน้าขอทำนายไว้ 25 ที่นั่ง หากยังไม่ยกเครื่องโดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น สูญพันธุ์เพราะเบื่อกับความตอแหลของพรรคนี้มาก ก่อนเลือกตั้งบอกไม่เอาเผด็จการแน่นอน หลังเลือกตั้งคนพูดลาออกไม่เกี่ยวกับพรรค วิเคราะห์ได้ถูกต้องชัดเจนเห็นภาพเลยครับ คนในพรรคแยกร่างมาเป็นแก๊งกปปส.ล้มเลือกตั้ง เรียกทหารออกมายึดอำนาจ หวังจะทำลายฝั่งตรงข้าม สุดท้ายทหารติดใจ ทีนี้เวรกรรมทุกอย่างที่ได้กระทำไว้ วนกลับมาเข้าตัวเองและพรรคพวก และมาเร็วแบบติดจรวด มันจบแล้วครับนาย ผิดคำพูดที่บอกว่าไม่เอาประยุทธ์แต่ก็พลิกเกมเลือกฝั่งประยุทธ์แต่ถ้ามองเกมจริงๆผมว่าอาจจะโดนใบสั่งให้มาอยู่ฝั่งประยุทธ์ก็ได้ เลยจำใจทำ หรืออาจจะตั้งใจทำเองก็ได้ ผมว่า 25 คนมันก็มากไปนะครับ คนไทยต้องช่วยกันสร้างระบบการเมืองแบบใหม่ ตามสันดานนักการเมืองให้ทัน เลือกคนดี หัวหน้าพรรคที่เก่ง 70 กว่าปีพรรคแมลงสาบใกล้สูญพันธุ์แล้ว พวกนักการเมืองไดโนเสาร์อัปรีเลวระยำ เอาแต่ผลประโยชน์ของพวกพ้อง จะล้มระบอบทักษิณให้สูญพันธุ์แต่ตัวเองก็สูญพันธุ์ไปด้วย ไม่รู้จะสมเพชหรือว่าสงสารดีนะ รอบหน้า 25 คนไม่น่าจะถึงนะครับ รอบนี้ถ้าไม่ได้อภิสิทธิ์บอกว่าไม่เอาประยุทธ์ก็คงจะได้ประมาณ 25 นั่นแหละ รอบต่อไปคือถึง 10 หรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจเลยนะครับ จะยังไงก็แล้วแต่เลือกตั้งครั้งหน้าถ้าสองพรรคนี้จับมือกันอีก การเมืองเป็นเรื่องของผลประโยชน์ล้วนๆ ตอนหาเสียงรับปากกับประชาชนยังไง หลังเลือกตั้งทำได้หรือเปล่า ศีลเสมอกัน สร้างวาทกรรมแล้วแถไปเรื่อยๆ คนเลือกก็เชื่อซ้ำซากไม่เข็ดไม่เจ็บไม่จำ เชื่อวาทกรรมมากกว่าผลงานซะอีก ไม่มีความจริงใจกับประชาชนสมัยนี้ชาวบ้านรับรู้ได้หมดทุกเรื่องทุกราวแต่ใจลึกๆอยากให้ประชาชนภาคใต้ปรับเปลี่ยนทัศนคติลองเลือกพรรคใหม่ๆดูบ้าง แล้วเอามาเปรียบเทียบกันว่าพรรคเก่าแก่ของพวกคุณกับพรรคใหม่ๆของคนรุ่นใหม่ จะมีการพัฒนาแตกต่างกันอย่างไรบ้าง ผมเห็นความหายนะตั้งแต่อภิสิทธิ์พาชวนออกไปเป่านกหวีดกันแล้วล่ะครับ ผมจำได้ว่าชวนเคยพูดว่าเขายึดมั่นในระบบรัฐสภาแต่กลับออกไปเป่านกหวีดสนับสนุนสุเทพเป็นรัฐาธิปัตย์เฉยเลย ทั้งๆที่สุเทพประกาศชัดว่าถ้าม็อบนกหวีดชนะจะตั้งตัวเองเป็นรัฐาธิปัตย์สรุปแล้วทั้งพรรคไม่ได้มีหลักการอะไรเลย สะเทือนถึงรัฐบาลประยุทธ์ จับตารอยร้าวในรัฐบาล หลังประชาธิปัตย์ถูกพลังประชารัฐล้มแชมป์คว้าชัยเลือกตั้งซ่อมสสเขต 3 นครศรีธรรมราชโดยเมื่อวันที่ 8 มีนาคม ปี 2564 หลังจบการเลือกตั้งซ่อมสสเขตที่ 3 จังหวัดนครศรีธรรมราช ใน 4 อำเภอ คือชะอวด จุฬาภรณ์ เฉลิมพระเกียรติ และพระพรหม เมื่อวันที่ 7 มีนาคมที่ผ่านมา โดยผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการปรากฏว่านายอาญาสิทธิ์ศรีสุวรรณ ผู้สมัครรับเลือกตั้งจากพรรคพลังประชารัฐเป็นผู้ชนะ โดยได้คะแนนรวม 48,701 คะแนน ชนะนายพงศิน เสนพงศ์ผู้สมัครจากพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นน้องชายของนายเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสในเขตนี้ที่ถูกศาลสั่งพ้นจากตำแหน่ง โดยได้คะแนน 44,632 คะแนน ห่างกัน 4,069 คะแนน ส่วนนายสราวุฒิสุวรรณรัตน์ผู้สมัครจากพรรคกล้าได้ไปกว่า 6,000 คะแนน และนายอภิรัตน์ รัตนพันธ์จากพรรคเสรีรวมไทยได้ไปกว่า 2,000 คะแนน หลังทราบผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะ รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐได้กล่าวว่าขอแสดงความยินดีกับนายอาญาสิทธิ์ผู้สมัครของพรรคทำให้พรรคมีสสนครศรีธรรมราชเพิ่มเป็น 4 คน สำหรับการเลือกตั้งซ่อมในครั้งนี้ถือเป็น ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ของพรรค พลังประชารัฐที่พี่น้องประชาชนได้มอบคะแนนเสียงเลือกตั้งให้ตัวแทนของพรรคเข้าไปทำหน้าที่ในสภาผู้แทนราษฎร ทั้งนี้พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐได้ฝากขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคนที่มอบความไว้วางใจให้ตัวแทนของพรรคทำงานพัฒนาประเทศและแก้ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนร้อยเอกธรรมนัสกล่าวขณะที่นายอาญาสิทธิ์กล่าวว่าผลการเลือกตั้งเป็นมติของพี่น้องประชาชนต่อจากนี้มีหน้าที่ที่จะต้องทำตามที่ได้รับมอบหมายขอขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคน หลังจากการเลือกตั้งซ่อมสสในครั้งนี้จะจบแล้วจบเลยหรือจะมีการเอาคืนหรือไม่ทำให้หลายฝ่ายจับตามองถึงความเป็นเอกภาพในพรรคร่วมรัฐบาลหรือไม่ในระยะเวลาของรัฐบาลที่เหลือกว่า2 ปี โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่นเจ็บปวดไหมล่ะแต่จะทำอะไรได้ในเมื่อไม่มีจุดยืนหวังแต่ตีกินกระแสแต่นับวันราคาต่ำลงจึงเป็นได้แค่ลูกไล่เขาเลือดกลืนทุกวันระวังจะหมดตัวนะประชาธิปัตย์แมลงสาบโดนหมาเน่าแย่งพื้นที่แต่แมลงสาบทำอะไรไม่ได้เพราะต้องอาศัยบารมีเขาช่วงนี้ทหารเป็นใหญ่ทำชั่วเท่าไหร่ก็รอดขอแค่เลียเก่งฆ่าคนตายขายยาบ้าค้าไอซ์ อยู่กับรัฐบาลนี้รอดหมดอัปรีถิ่นกาขาวคนเลวเรืองอำนาจ พรรคเก่าแก่ไม่เคยถูกยุบกลายเป็นตกที่นั่งลำบากเพราะไม่มีจุดยืนทางการเมืองความเชื่อมั่นและศรัทธาของชาวบ้านหายไปครั้งต่อไปไม่ต่างจากพรรคชาติไทยพัฒนา อาศัยกล้วยเล็กๆน้อยๆสนับสนุนพรรคใหญ่เพื่อเป็นรัฐบาล ควรถอนตัวออกมาจากการพายเรือให้โจรนั่งก็ยังพอมีโอกาสเรียกคะแนนสงสารจากประชาชนคนไทยได้ในโอกาสหน้านะ ตายคานกหวีดประชาธิปัตย์แมลงสาบที่เรียกเผด็จการเข้ามาสุดท้ายตัวเองกำลังจะกลายเป็นพรรคที่สูญพันธุ์บอกได้คำเดียวว่าสมน้ำหน้าถ้าหลายพรรคไม่ร่วมมือการขับเคลื่อนแก้รัฐธรรมนูญโดนกินรวบแน่ๆประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยก็ไม่เว้นหรอกนะนโยบายประชานิยมประชาชนบางส่วนชอบมากพลังประชารัฐจะเจาะทุกพื้นที่อย่านิ่งนอนใจกันนะ ใกล้สิ้นชื่อพรรคที่เก่าแก่ที่สุดแล้วโดนพลังประชารัฐกลืนที่หมดแล้วเรียกกันออกมานักเลือกตั้งครั้งหน้าเตรียมตัวหายไปทั้งพรรคแน่โควต้ารัฐมนตรีก็คงจะไม่ได้หรอกนะขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสดและมติชนขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ